ดึงออกมาเลย การตีปลอกสูบใหม่นะครับ ลูกสูบใหม่ นะครับ สวัสดีครับ เครื่อง ตัดหญ้า ฮอนด้า นะครับ ลูกค้าส่งมาตีปลอกนะครับ ตัวนี้เป็นงานช่างนะครับ ลูกค้าบอกว่า จะทิ้งแล้วนะครับ ทำการส่งมา ตัวนี้ อย่างหนักเลยนะครับ ที่ส่งมาทำนะตีปลอกสูบใหม่นะ เดี๋ยวนะครับ ดึงออกมาเลย การตีปลอกสูบใหม่นะครับ ลูกสูบใหม่ นะครับ แล้วก็ลูกค้าสั่ง ตีบูชวาล์วนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆ วาล์วไอเสียนะครับ ฝังบูช ฝังบ่าแล้วก็วาล์วไอเสียนะครับ กดวาล์วออกมา กดออกมา ดันออกมาเลย นะครับวาล์วใหม่นะฝังบูชฝังบ่าใหม่ แล้วก็ ทำเกลียวหัวเทียน นะเกลียวเสียทำใหม่ ฝังบูชใหม่นะครับ บูชทองเหลืองใส่ให้ไปนะครับ แล้วก็แหวนใหม่ ลูกสูบแหวนใหม่ แล้วกระเดื่องนะครับ ใส่ให้ไปใหม่นะครับ มือสอง แล้วลูกค้าส่งตัวท้องอ่างมานะครับ ให้ทำการเชื่อม นะครับ ผมก็เลยจัด มันไม่มีเศษมานะครับ ถ้ามีเศษหูก็จะเชื่อมให้นะครับ เราทำการจัดเอามือสองใส่ไปให้นะครับ ตัวนี้รวมแล้ว นะฮะ อาการที่บอกตีปลอกสูบนะครับ หลอดวาล์วก็คือบูชฝังบูชฝังบ่าแล้วก็วาล์วไอเสียนะครับ เชื่อมแคร้ง แคร้งนี้ไม่เชื่อมนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ แล้วกระเดื่องกดวาล์วนะครับ ใส่ให้ไป ตัวนี้รวมทั้งหมดนะครับ จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ เราทำการ จัดให้ทั้งหมดแล้วนะครับ เขียนใบราคาไว้ให้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยู่จังหวัด จังหวัดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เนี่ยช่างมอสนะครับ เรารับสินค้าได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวผมจัดส่งให้ครับ สวัสดีครับ